แน่นอน นะ
ลืมถ่ายวิดีโอไว้ ก็สวัสดีครับ
ไปทางที่ไหนทางที่ไหนนี่
วันนี้
ตอนเขาลงน้ำมาให้เฮาได้เลยนี่
ลืมเลยตัวละ
เอ้ยตอนเขาอยู่ในสั่ง
วันนี้ครับ สมนาผู้ลงไปหลอกบ่อข้างล่างอยู่แล้วครับ
พุ่นที่นี่นั่น
เมื่อกี้มันก็ลืมถ่ายนะครับผม
โอ้ยมันเฮาขึ้นมายังไทยเฮา
ก็นี่แหละครับมื้อนี้ก็มาทำความสะอาดตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนตัวซัมเมอร์ใหม่นะครับ
เป็นโรงพยาบาลสนามมันบ่พอใส่น้ำบ่พอใส่
ลงไปไอ้น้ำตัวนี้ลงไปโรงพยาบาลภาคสนาม
แม่โรงพยาบาลสนามให้คนป่วยมันน้ำบ่พอใส่ก็เลยได้มาลื้อเปลี่ยนซัมเมอร์ใหม่
ครับผม ครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะตัวนี้ตัวเก่ามันเก่านานแล้วล่ะตั้งแต่มันพร้อมสร้างมันประมาณ30 ปีแล้ว
มันไหลสามันบ่แห้งเออมันบ่เร็ว
ครับผม ตัวนี้มันไร้สานะครับตะกี้มันก็แห้งอยู่ มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับก็อยู่สร้างล้างวัดนะครับข้างบนมันแท่งอยู่ข้างบน
เอาตัวนี้ลงเอาจะหา
ก็จะไหนก็ฝากติดตามนะครับผมคลิปสั้นๆนะครับมื้อนี้ เมื่อกี้ผมก็ลืมถ่ายนะครับมันอยู่ข้างล่าง ก็เอาอย่างนี้นะครับเอาอยู่ข้างบนนี่แหละ โอเคครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลงนะครับ เอาลงไปเพิ่นให้ทาสร้างไฟเพิ่นเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะน้อยสร้างไฟเพิ่นเข้ามา
โอ้น้ำก็ไหลแท้ โอ้โหเลยบัด เขามาให้แห้งหมดเลย
ข้างล่างน้ำออกบ่อคุณครับเห็นบ่น้ำออกบ่อข้างล่าง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยแห้งแรงแห้งหมดเลยมั้งฮะ
ก็เดี๋ยวจังใดก็จะมาเบิ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงไว้ก่อนครับ นี่นะครับ
นี่ลุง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 เนี่ย ยังเป็นสัน
น้ำมันไหลมาจริงน้ำมันโตนมา
น้ำมันออกอุ้ยอุ้ย
แม่น
ไม่จะออกข้างแข อุ้ย น้ำไม่จะออกข้างแข
นี่ เดี๋ยวน้ำมันโตน
น้ำมาได้ไง ฮะ น้ำมาได้ไง
นี่บ่มันตัวนี้บ่
ฮะ
นี่มันไหลไป
บ่รู้เลย
อ้าวเศร้าเลย <laughs> เมื่อกี้ยังโตนจุกๆๆอยู่ น้ำทาน้ำใช่ไหม
มันออกตาน้ำนะ
ซุป ครับผมสูบกับบ่ได้แค่น้ำไหลแห้ง นะครับธรรมชาติ ก็จูดไอ้ควันอูดยุงนะครับ
เอาตัวลง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงก่อนนะครับผม
คู่กันเลย ไทย
ก็สวัสดีครับ อากาศแล้วนะครับผม ก็เมื่อกี้ทดสอบแล้วนะครับน้ำไหลแห้งบักคักเลย นะครับผมลงเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อฟงต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับต่อเรียบร้อยแล้ว
ของไม่ครับของไม่ของไม่ของไม่
นี่ของใหม่ แน่นอนครับ ตัวละ10,000 กว่าบาทบ่แพงหรอกครับ
หมด
ตัวระบายหูระบายน้ำมันก็มีครับกองแท้ เวลาพูดสูงเมื่อกี้ก็ขึ้นไป
คือบ่ถ่ายขึ้นไปหั่น
บ่ได้เอาโทรศัพท์ตก
โอ้
ยานตก
ตก
ครับเดี๋ยวก็เก็บของกลับบ้านนะครับผม
ครับผมครับ
ก็จังได๋ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับกดซับไอ้กดอิหยังก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อ
แล้วเขายังไข่บ่ได้บ่ครับ
ซับหัวสิไข่ก็ได้ นี่นะครับวิธีเรียกว่าครับ มื้ออื่นก็เร่งเอามื้อนี้นะครับเพราะมื้ออื่นก็งานไผงานมันนะครับวันจันทร์
ผู้สั่งให้มื้อนี้อื่นดึกมื้อนี้เลย
ครับผม